อน อีหยังบ่ ก็เลิกกันนะ
เป็นสีชมพูสีแดงบ่ค่ะ
สีชมพูแล้วก็สีเขียว
สีเขียวกับสุกกับมี
ค่ะค่ะ
อันเดี๋ยวนะคะหนูขอซื้อปู่ย่าหรือว่าตาทวดของคุณป้าก็ได้ค่ะ ผู้ที่เคยบอกให้ฟังว่าบั้งไฟพญานาคนี่มีอีหลีเกิดขึ้นอีหลีนะคะซื้อหยังค่ะ
คุณยายหยุกศรีสมบูรณ์
ยายหยังก่อน
ยายหยุก
ยออุ
หอหีบยอยักษ์สระอุกอไก่
ยายหยู ยายหยู นามสกุลค่ะ
ศรีสมบูรณ์
ปีที่ยายยุเสียชีวิตนี่พ่อสอใดค่ะ
อ้าว
เพราะว่าหนูสิได้ย้อนไปอันว่าเกิดขึ้นมาแต่บรรพบุรุษ
เดี๋ยว พศเท่าไหร่นะ ประมาณ
25ใดค่ะ
17หรือ18นี่แหละ
2517เนาะจ้ะ พี่ดูกี่ครั้งนะคะตั้งแต่เกิดมา
ครั้งเดียวค่ะเพิ่งมาอยู่ได้1 ปี มาเมื่อปีที่แล้วก็
พี่เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
กำแพงเพชรค่ะ
กำแพงเพชรอ๋อค่ะ
เพิ่งมาอยู่
ปีนี้พี่ดูที่ไหนคะ
ดูที่บ้านจอมนางเหนือค่ะแต่ไม่ได้เห็นปีนี้
จากกำแพงเพชร
เหรอคะ ตอนที่พี่เห็นนี่อยู่แถวบริเวณไหน
ปีที่แล้ว ที่ศาลาเลยค่ะ
ศาลาตรงไหนคะ
ศาลาบ้านจอมนางเหนือ
ศาลา XL เห็นประมาณกี่เมตรคะจากที่พี่เห็นไปถึงบั้งไฟพญานาคอะไกลไหม
จากนี่ก็กำแพงนะคะ
บ้านกี่เมตร
ก็ประมาณ10 กว่าเมตร
เมตรคะ
ศาลา XL
2555เนาะ พี่ดูจุดไหนคะ
254ค่ะ
2554จุดที่พี่ดู
ศาลาบ้านจอมนางเหนือ
เห็นเป็นลักษณะยังไงคะ สีที่
สีชมพูอมม่วงค่ะ
อ๋อค่ะ
ลูก ประมาณขนาดนี้ อันนี้ขอดู
ยังไงคะ ขอยังไงคะ
ก็คือยืนดูปีที่แล้วเนี่ยยืนดูมาแบบมาตั้งใจจะมาเที่ยวเฉยๆ ก็รู้จักกับแฟนคราวนี้ก็แฟนบอกว่าจะมีอยู่ที่หนึ่งขึ้นดวงหนึ่งดูตรงไหนเขาก็ได้ดูกันเฮ้เฮ้กันตัวเองก็ไม่ได้ดูสักทีก็เลยนึก
ไม่มีเรือไม่มีประทัดอะไรใช่ไหมคะพี่
ไม่เลยจ้ะ ไม่เลยก็ขอยกมือขึ้นมาขอสาธุจะให้ลูกเป็นลูกสะใภ้บ้านจอมนางเหนือนี่นะขอให้ดูสักลูกหนึ่งเขาก็ขึ้นมาแต่เขาขึ้นมาที่7 ลูก เขาให้เห็น7 ลูกเลย ปีที่แล้ว
ก็เลยได้เป็นสะใภ้สมใจ <laughs>
อันนี้บ้านเจ้านางบอกค่ะนี่
ที่นี่บ้านจอมนางจ้ะ
คุณป้าเห็นมาแต่รุ่นไหนคะบั้งไฟพญานาค
ป้าเห็นแต่อยู่ป.2ป.3พู้นนะ
แต่รุ่นตายายเว้าสู่ฟังคุณบอก
จ้า บ่ฟังเลยเห็นกับตาเลยแหละ
หรือว่าพ่อแม่ บ่แม่ค่ะอันที่เพิ่นบ่เคยบอกให้ฟังนี่นะ
บ่แต่ก่อนนี่เห็นบ่ว่าแม่นบั้งไฟพญานาคเลยล่ะ <laughs> ว่าแม่นนั่น
เพิ่นฮ้องว่าหยังค่ะ
นึกว่ามันน้องมันขีดเล่นเนาะมัน เวลานั้นตอนนั้นเขาไปแก้ขาไปเจียอย่างทั้งทานะ
ค่ะ
มันจะปุ๊ดขึ้นข้างหลังเขาอะนะมันจะเสียงดัง
อืม อันรุ่นพ่อรุ่นแม่คุณป้าเด้เพิ่นเห็นบ่เพิ่นเคยเบิ่งบ่
เพิ่ นก็คือสิเห็นมาเพราะว่าเพิ่นบ่เคยเล่าให้เฮาฟังมีแต่เฮาเห็นแล้ว
โอ้อัน
เพราะว่าเห็น มาโดนเติมเนาะจนว่าพี่นะ
ค่ะหนูขอชื่ออันคุณแม่ของคุณแม่เนี่ยค่ะคุณชื่อหยังค่ะ
คุณยายเซียนฉันทพจน์จ้า
ยายอะไรนะ
ยายเซียนฉันทพจน์
เนี่ย
ตอนเห็นนี่เห็นแถวใดคะ
อยู่นี่ท่าบ้านนี้มันจะขึ้นเพราะว่าตอนที่มาเขาอายุ 30-40 ปีก็เห็นเด้ มันจะขึ้นงามงาม ที่ตอนคนมาเบิ่งหลายๆนะ
ตรง ท่าน้ำนี่เขาเอิ้นว่าอหย่างคะท่าอย่างนี้ คุณยาย
น้ำโขงซื่อๆนี่นะ
ตรงน้ำโขงเนี่ยบ่ค่ะ
จ้ะเพิ่นจะเอิ้นน้ำโขง
ขึ้นมาเป็นสีอย่างคะ
ขึ้นมาปุ๊ดขึ้นมามันจะเป็นสีชมพูค่อยๆขึ้นเร็วแต่ว่าเวลาลงจะค่อยลง
ค่ะ
จะงาม
ค่ะ
เป็นสีชมพู
เห็นมีเฮืออย่างแถวนั้นบ่ค่ะ
บ่มีจ้ะ
คิดว่าเป็นมันขึ้นเองหรือว่ามีคนยิง
มานี่ บ่มีหยังยิงเพราะว่าขึ้นมาประจำเนาะแต่ก่อนบ่เอิกกะเลิกถึงทุ่ง 2-3 ปีนี่
ค่ะ ยังบ่มีไผฮู้ค่ะ
แบบที่ว่ามาออกทีวีนี่มันดังเกินไปเอียงเกินไปนะแล้วคนก็มาสัมภาษณ์วิพากษ์วิจารณ์เอียง
ค่ะ
แล้วมันก็จักมาเฮ็ดอีหยังต่ออีหยังนะ กั้นทั้งทาทั้งริมโขงริมเขงแล้วเพิ่นก็ บ่ค่อยสะดวกเนาะแต่ก่อนมันก็เป็นพื้นบ้านของเฮาทั้งทากับท่าธรรมดาบ่ล่ะ จะขึ้นแต่ตรงน้ำวนๆน่ะนะ
แถวใดคะ
โบน้ำลายบ่ค่ะช่วงปีนั่นน่ะ
เนี่ยลงขึ้นจากท่าวัดจอมนางก็ขึ้น
ขึ้นหลายบ่คะ
ที่มีโกโคนั่นน่ะ แล้วจะขึ้นอยู่ท่านี่ท่าบ้านแม่นี่
ค่ะ
จะขึ้นหลายอยู่ที่ละ3 ดอก4 ดอก แต่ส่วนมากจะขึ้นหลายอยู่ปากห้วยเด้อปากห้วยเทื่อเดียว19 ดอก
ตามที่มัน
อ๋ออยู่ปากห้วย
ค่ะ เดือน
จ้ะ
อ๋อ
แจ้งหรือว่าเดือน
พี่ตู่
งั้นเดี๋ยวหนูเอาที่ว่าที่ชื่ออะไร
เคยเห็นบั้งไฟพญานาคไหมคะ
เคยค่ะ
เห็นที่ไหนคะ
เห็นเนี่ยแหละพุทธวิสัยเรานี่แหละ
นามสกุลค่ะ
ตรงท่าน้ำเหรอคะ
ค่ะ
วัน
ค่ะ
ตรงแถวบริเวณวัดไทยหรือเปล่าคะ
จาก โนนอเนนเปล่า
ใช่ใช่ใช่
พี่
โนนนอเนใช่ไหมคะ
เห็นเป็นลักษณะยังไงคะ
เป็นรูปไฟอมชมพูอมแดงขึ้นมาเลย
ไปดูนี่ก็ สองครั้ง
ชมพูอมแดงเลยใช่ไหมคะ
ไปดูครั้งแรก
เออ
เห็นเยอะไหมคะ
นี่พศเท่าไหร่จำได้ไหม
โอ้ยเป็นหางว่าวเลย
ประมาณ
เหรอคะ
เอาก็ได้ประมาณให้หนูหน่อย
ใช่
ตั้งแต่ลูกชายตัวเท่านี้มันเดี๋ยวนี้มัน 25 26
20 ปี
ลูกชายพี่ตู่อะ
ปีมั้ง
แบบไอ้เนี่ยก็พี่ตู่มาอยู่ตั้งแต่ปี 28พี่ตู่ก็เห็นแล้ว
20 ปีย้อนหลัง
อ๋อค่ะ
ประมาณ 3
พี่คิดว่าเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่ามนุษย์
ใช่ธรรมชาติใครจะไปลงไปจุดล่ะ
2520 ครั้งสุดท้ายนี่เท่าไหร่ครั้งสุดท้ายเมื่อ
ใครคิดใครก็โง่
เนาะ
ปีนี้ได้ดูไหมปี
แล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
ที่แล้ว
ใช่ไหมล่ะ มันขึ้นมาจากใต้น้ำเลยอ่ะ
ปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
บั้งไฟพญานาคสมัยนู้นนะคะสมัยตายายของคุณแม่เนี่ยค่ะเขาเรียกว่าอะไรคะ
เขาก็ไม่ได้เรียกอะไรเขาเคยเห็นบอกว่าเป็นดวงไฟขึ้นเฉยๆค่ะไม่แต่ก่อนไม่มีค่ะ
เหรอคะมีชื่อไหมคะ มีชื่อไหม เรียกบั้งไฟพญานาคหรือว่าเรียกบั้งไฟผีหรือว่ามีชื่อไหมตามที่เขาเห็นแล้วเขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกไอ้ดวงไฟเฉยๆ
ดวงไฟ
แต่ก่อนค่ะ
เรียกว่าดวงไฟ
จ้ะ
อ๋อแล้ว
เห็นเป็นสีอะไรคะ
เห็นเป็นสีอะไรคะสมัยนั้น
สีเอเนี่ยนะมันไม่ออกชมพูนะมันออกสีธรรมชาติเลยนะ
สี
ขาวๆใสๆเหรอคะ
ไม่ขาวค่ะเป็นสีเหมือนไอ้ตะเกียงนี่น่ะ
อ๋อสีออกเหลืองๆ
ค่ะออก
สีเหลือง
อ๋อเป็นสีไฟอย่างเงี้ยเนาะ
อืมเหมือนสีตะเกียงใช่ไหมคะ
เห็นบริเวณที่คุณยายเห็นนี่แถวไหนคะ
ก็แถวนี้ริมน้ำนี่แหละ
อ๋อท่าน้ำวัดไทยเรานี่ใช่ไหมคะ
ท่า ท่าน้ำท่าของเราเองเนี่ยลงไปไอ้หาปลากับ
ท่าน้ำ
เรียกว่าท่าอะไรคะ
ตา
อืม
ฮะท่าจำนางนี่แหละ
ท่าจอมนางอ๋อ
ค่ะ
ระยะที่คุณยายเห็นใกล้สุดนี่คือ
ใกล้ๆค่ะ2 เมตร 3 เมตรนี่แหละ
อ๋อเหรอคะขึ้นมาต่อหน้าเลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ ลงไปไอ้ลาก
อ๋อค่ะ
2 เมตร
อะไรเขาเรียก ไปลากปลาให้กับตา
อ๋
ตัวเล็กๆเนี่ย
ค่ะ
อ
ก็เห็นขึ้นตามข้างๆนั่นแหละ
อืม อ๋อคือต่อหน้าเลยนะคะ
ค่ะ โอ้โห
เห็นเป็นสีเหลืองๆมันสีตะเกียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋อชื่อคุณตาคุณยายของคุณแม่เนี่ย <laughs> ชื่ออะไรคะหนูขอชื่อท่านหน่อย
คุณตาคุณยาย
ค่ะ
ชื่อตาสุพี
ตาสุ
สุพี
พอสำเภา สระอีนามสกุลค่ะ
ศรีวาลัย
ศรีมาลัย
ศรีวาลัย
ศรีวาลัย ปีที่พบบั้งไฟพญานาค ของท่านนี่คือจำไม่ได้เนาะ
ค่ะ
ปีที่คุณตาสุพีเสียชีวิตที่พศอะไรคะ
จำไม่ได้นานแล้วค่ะ
จำไม่ได้ท่านเสียชีวิตตอนท่านอายุเท่าไหร่
ได้60กว่านี่แหละ
60
3 64นี่แหละ
ประมาณ 64เนาะ
ค่ะ
64คุณป้าชื่ออะไรคะ
ชื่อใบสี
ชื่อ
มันอยู่มันว่ามันแต่น้ำโขงมันขึ้นน้ำหนองก็ขึ้น
อ๋อค่ะน้องน้องซื้อน้องอหย่างคะ
หนองคำหวานนะที่ หนองไข่ที่น้ำสร้างที่น้ำสร้างบ้านเฮาน่ะบ่อน้ำน่ะ
ค่ะ ค่ะ ขึ้นลายอยู่บ่ค่ะ
โอ้ตะกี้มันขึ้นหลายกว่านี้เลยแต่เขา10 ปีแล้วปีหลังบ่มีโทรทัศน์ก็บ่มีข่าวเนาะมีแต่ในบ้านเบิ่งกันซื่อๆมันขึ้นหลายเดี๋ยวนี้บ่ขึ้นหลายเดี๋ยวนี้
เคยเห็นบั้งไฟพญานาคบ่ค่ะ
เคย
เห็นอยู่ใสคะพี่
เห็นอยู่นี่แหละอยู่บ้านทำม่วงนี่แหละ
เห็นลายบ่พี่ปีนี้
หลายอยู่
มันเป็นจังไดคะสีจังไดสี
ที่มัน แดงซ้ำๆนะ
แล้วเคยเห็นเกิดขึ้นตามหนองน้ำหยังบ่ค่ะ
เคย
นอกจากตรงน้ำโขงแล้ว
เคย
หนองไหนคะพี่ซื้อหยัง
หนองไข่
หนองแค่อยู่ไสคะ
หนองไข่
น้องใคร
หนองไข่
เออ
อยู่แถวใด
ไข่ นี่ใกล้ๆบ้านนี่
บ้านท่าม่วงนี่บ่ค่ะ
ครับบ้านทำม่วงนี่
บั้งไฟพญานาคก็ขึ้นหมองนั้นคือกันแม่นบ่คะ
ขึ้นคือกัน
อ๋อมันเป็นสีจังไดคะคือกันนี่บ่
มันสีคือกันหมด สีเดียวกัน
พี่เห็น ตอนนั้นโดนบ่คะ ผ่านไปจักปีแล้วพี่เห็น
โอ้ผ่านไป10 กว่าปีละ
10 กว่าปี ขึ้นที่หนองน้ำมันบ่ค่ะ
ขึ้นทุกปีเลยฮอดยามมันแล้ว
ขึ้นทุกปีทุกปีละ
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ก่อนบ่มีข่าวเนาะเบิ่งแต่ในบ้าน
ตะกี้มันก็บ่มีข่าวมีโทรทัศน์ไฟฟ้าอย่างก็บ่มีเนาะใต้ตะเกียงเนาะ
ก็เห็นมาแต่โดนแล้วบ่ค่ะ
บ้านก็เลย โอ้ยมาแต่ไฟฟ้าบ่มีมวยความเจริญยังบ่มีพุ่นเนาะ
ผู้เฒ่า
รุ่นพ่อรุ่นแม่ของพี่นี่ก็เห็นมาแล้ว
เห็น
เห็นมาแล้วเห็นมาแล้ว
บ่ค่ะ อ๋อ
ไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคเลยเข้าไปเวียนเทียนอยู่วัด แล้วค่อยกลับบ้านแล้วก็บ่มีแต่ให้บ้านมาเบิ่งคนแขกทางอื่นก็บ่ฮู้จัก
อ๋อค่ะ
การสื่อสารก็บ่มี
ค่ะ
แล้วก็เลยบัดนี้การสื่อสาร มันมีมันเจริญแล้วคนก็มาเบิ่งหลายนะแล้วก็บ่ได้ห้ามว่าผู้นั้นมาเบิ่งผู้นี้มาจูดจังซั่นจังซี่ก็บ่มีนะ
ค่ะ เป็นธรรมชาติหรือว่าคนเฮ็ดขึ้นมาพี่ว่า
ก็ธรรมชาติล่ะเนาะเห็นอยู่แต่น้อยจนใหญ่แล้วเนาะ
<laughs> ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วบ่ค่ะพี่
บางทีได้ลูกสองลูกสามแล้วก็ยังมีอยู่
ค่ะ เคยเห็นบั้งไฟพญานาคบ่ค่ะ
เห็นมันจะเกิดยังวะ
ปีนี้คุณตาอายุเท่าไหร่แล้วคะ
77แล้ว
77มันเป็นจังไดคะคุณตามันเป็นสีจังได
มันแต่ก่อนมันหลายเนาะแต่ก่อนเขาไหลไฟมันขึ้นน้ำบางเฮือนไปทีละ
อ๋อคุณตาอยู่ในเฮือไปหาป่าแล้วก็มันขึ้นมาข้างเฮือ
บ่แล้วมันไหลไฟน่ะ
อ๋อไหลเฮือไฟ
ไหลมันก็ขึ้นไปจิตมันข้างน้ำเฮือนล่ะน้ำเฮือน้ำบังไฟเฮือไฟน่ะ
ค่ะมันเป็นสีจังไดคะ
มันก็บ่ถึงว่าแดงก็บ่ถึงว่ามาเขียว มันเป็นสีออกเขียวหน่อยนึงนั่นแหละ
แดงเขียวสองสีบ่ค่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละมันเป็นนั่นแหละ
อ๋อค่ะ